ปัจจุบันนี้เนี่ย designer toy ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มนักสะสมทั้งไทยและต่างประเทศ ด้วยวิธีการนำเสนอที่แตกต่างไป เช่นจำกัดจำนวนการผลิตอะไรแบบนี้เป็นต้น การออกแบบตัวละครเป็นตัวช่วยที่จะสื่อสารถ่ายทอดอารมณ์เรื่องราวนะครับไม่ใช่เพียงผ่านการเล่าเรื่องเพียงอย่างเดียว แต่เป็นตัวกลางที่สามารถสะท้อนอารมณ์ดึงดูดความสนใจและจดจำแล้วก็เป็นตัวแทนของแบรนด์ได้ด้วยนะครับแม้ว่า Butter Bear จะไม่สามารถแสดงสีหน้าได้หลากหลาย แต่ด้วยการแสดงท่าทางที่ชัดเจนง่ายต่อการตีความนะครับแล้วก็แสดงถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากๆเนี่ยนะฮะก็ทำให้แฟนๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็เข้าใจเรียกว่าเป็นภาษากายของ Butter Bear ก็เป็นกลยุทธ์การออกแบบ character ที่เจ๋งมากๆอันหนึ่งบทความชิ้นนี้เขาก็พยายามจะเสนอว่าการออกแบบ character เพื่อให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันควรจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้าน sub ด้วยนะครับ การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงการวางตัว การอ่านสถานการณ์ และการรักษาความสัมพันธ์ด้วย ถึงเวลาเรียนรู้ศาสตร์การเจรจาอย่างมืออาชีพกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะ ร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะและครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริ คุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจา การสร้างบุคลิกที่ทรงพลัง และการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้น พร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนเนี่ยผมไปเจออีบุ๊กอันหนึ่งนะฮะ ที่ทำโดย CEA นะฮะ Creative Economy Agency นะฮะชื่อว่า From Sketch to Shelf นะ The Character Creation Process การสร้างตัวละครหรือว่า Character อาจจะพูดถึงเรื่อง Character Branding อะไรอย่างนี้ด้วยเลยเนี่ยนะฮะก็น่าสนใจมากนะครับใครอยากไปดาวน์โหลดสามารถไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะอันนี้มีอยู่ในเว็บไซต์ของทาง CEA เขาพูดถึงอย่างเอาสองตัวฮิตสุดๆก่อนเนาะหมีเนยกับลาบูบูนะครับหมีเนยหรือว่า Butter Bear เนี่ยนะครับเราเรียกว่าน้องหมีเนยเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นมาสคอตแล้วก็โลโก้ของเครือ Coffee Beans by Dow นะครับ Coffee Bean เนี่ยสำหรับน้องๆที่อาจจะอายุน้อยๆเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า Coffee Bean สมัยก่อนนี่คือแบบซูเปอร์ฮิตสุดเดี๋ยวนี้ก็ยังฮิตอยู่แต่สมัยก่อนฮิตมากๆฮิตแบบสุดๆเลยนะฮะแล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ที่เค้กอร่อยมากนะฮะปัจจุบันก็ยังอร่อยนะปัจจุบันนี้ผมก็ยังแวะเวียนไปกินบ้างนะครับน้องหมีเนยเนี่ยนะฮะไม่เพียงทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักนะครับแต่ว่ายังโอ้โหดันยอดขายแบรนด์ในระยะยาวไปสู่สากลด้วยนะฮะก็พยายามจะถอดรหัสความสำเร็จว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าการออกแบบ character ที่เข้าถึงผู้คนและจดจำง่ายนะครับอย่าง character ของน้องหมีเนยเนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้เรียกว่าทุก generation ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะฮะแล้วก็มี storytelling นะครับมี character ความเป็นมนุษย์นะครับมีการจัดทำคอนเทนต์เหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเลยนะฮะอยู่ปรากฏตัวให้คนเห็นอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในโซเชียลนอกจากเห็นในโซเชียลแล้วเนี่ยก็มีการจัดงานโชว์ตัวนะ เพื่อให้ผู้คนได้พบปะน้องหมีเนยแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าและน้องหมีเนยเนี่ยจะได้พบปะกันและถือเป็นการใช้กลยุทธ์แบบ free marketing ช่วยเพิ่มฐาน fanbase ไปในตัวด้วยนะฮะทางร้านเนี่ยก็ได้มีการจัดโชว์ตัวน้องหมีเนยเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะวันละ2รอบอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อยอดจากความน่ารักด้วยการผลิตสินค้า Butter Bear ออกมาในหลากหลายรูปแบบทำให้แฟนคลับผู้ชื่นชอบ Butter Bear เก็บสะสมจะมีสมุดสติกเกอร์ที่คาดผมพวงกุญแจสารพัด accessory นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ Butter Bear เนี่ยยังคงอยู่ในกระแสนะครับแล้วก็เป็นมาสคอตที่ผู้คนเนี่ยพูดถึงเยอะมากๆมีแฟนคลับเยอะมากนะครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับแล้วก็มีการนำเสนอที่เรียกว่า trendy อยู่ตลอดเวลานะครับมีเพลงด้วยนะเพลง It's Butter Bear แล้วก็เพลงชื่อว่าเพลงน่ารักไหมไม่รู้และเพลงฮิวใจนะฮะพร้อมออกแบบท่าเต้นประกอบให้น่ารักขึ้นไปอีกนะครับด้วยกระแสที่มาแรงนี้ทำให้ Butter Bear เนี่ยได้ขึ้นมินิคอนเสิร์ตของ T-Pop Stage เวทีรวมศิลปินหน้าใหม่ด้วยนะฮะแม้ว่า Butter Bear จะไม่สามารถแสดงสีหน้าได้หลากหลายแต่ด้วยการแสดงท่าทางที่ชัดเจนง่ายต่อการตีความนะครับแล้วก็แสดงถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากๆเนี่ยนะฮะก็ทำให้แฟนๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็เข้าใจเรียกว่าเป็นภาษากายของ Butter Bear นะฮะก็เป็นกลยุทธ์การออกแบบ character ที่เจ๋งมากๆอันหนึ่งนะเป็น case study ไม่ใช่แค่ของไทยหรอกเป็นระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ character ที่2นะฮะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือลาบูบูนั่นเองนะครับลาบูบูจริงๆเนี่ยเป็นเอลฟ์นะครับหูยาวคล้ายกระต่ายฟันแหลมนิสัยซุกซนนะครับวาดขึ้นโดยคุณคาซิงลุงนะฮะซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากนิยายแฟนตาซีแล้วก็นิทานพื้นบ้านของยุโรปนะครับก็ character ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะต้องบอกว่าจากการวาดสู่การเป็น art toy เนี่ยคาซิงเขาเริ่มต้นการเป็นนักภาพเรียกว่าเป็นวาดภาพประกอบนะครับแล้วก็เข้าประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศใน World Illustration Awards นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่ใหญ่มากเลยนะของคนในแวดวงนี้นะครับต่อมาเนี่ยคุณโฮเวิร์ดลีนะครับเจ้าของ How to Work ผู้พัฒนา Art Toy ก็สนใจผลงานของคาซิงจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาได้นำภาพวาด 2D นะฮะมาทำเป็น 3D แล้วก็เกิดผลงานชิ้นแรกในวงการ Art Toy ในปี 2011 นะครับในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Toy Forest ตอนแรกเนี่ยที่ทำ Art Toy ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ต่อมาในปี 2015 เขาออก Art Toy อันหนึ่งนะฮะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า The Monster Series โดยมี Labubu เป็นหนึ่งใน character ที่อยู่ในซีรีส์นั้นนะครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับ Pop Mart นะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปร่างของ Labubu ให้ดูน่ารักขึ้นนะครับก็ได้รับความนิยมแบบสุดๆไปเลยนะฮะต้องบอกว่าจากรายงานผลประกอบการของ Pop Mart นะฮะ The Monster Series เนี่ยนะฮะสร้างรายได้ดังนี้นะครับในปี 2020 เนี่ยนะครับสร้างรายได้ประมาณพันล้านคิดเป็น 8% ของรายได้ทั้งหมดของ Pop Mart 2021 นะฮะ Monster Series อย่างเดียวเนี่ยนะสร้างรายได้ 1,500 ล้านนะครับคิดเป็นประมาณ 6% นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้ 1,300 แล้วก็ปีล่าสุดปี 2024 เนี่ยได้ 1,800 ล้านนะครับก็เป็นรายได้ประมาณสัก 6% ของ Pop Mart ล่าสุดก็ได้มีการออกคอลเลกชันที่เป็นกระแสมากๆ ก็คือ The Monster Exciting Macaron นะครับซึ่งมาในรูปแบบของ character และพวงกุญแจ เพื่อให้เหล่านักสะสมเนี่ยได้พกความน่ารักติดตัวไปด้วยได้นะครับก็เกิดเป็นเทรนด์ที่ทำให้ Labubu Collection นี้เนี่ยเป็นที่รู้จักในโซเชียลมีเดียอย่างมากและฮิตชั่วข้ามคืน Tipping Point อันสำคัญอันหนึ่งก็คือเมื่อลิซ่าเนี่ยนะครับศิลปินชาวไทยเนี่ยนะจึงต้องบอกว่าคุณลิซ่าเนี่ยเขาชอบลาบูบูมากนะก็โพสต์คู่กับกล่องสุ่มลาบูบูนะครับทำให้ความต้องการลาบูบูเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ช่วงนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้นะราคา resale ของกล่องสุ่มลาบูบูเนี่ย resale กันเป็นหลักหมื่นบาทเลยกระแสลาบูบูมาการองเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้บอกว่าวงการนี้เนี่ยก็คาดเดาได้ยากเหมือนกันนะครับเราก็ต้องคิดต่อว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันฮิตขึ้นมาแทนนะฮะแล้ว mechanic ของมันเป็นยังไงเพราะพูดตรงว่าเอาง่ายๆคนที่ทำเอเจนซี่อะไรเงี้ยเวลาผมคุยด้วยเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเออไอ art toy เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบ เข้าใจค่อนข้างยากจริงเนาะผมคิดว่าหนึ่งในสิ่งน่าสนใจก็คือว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับทีนี้ใน report เล่มนี้เขาพูดถึงว่า character design เป็นยังไงนะครับการออกแบบตัวละครถือเป็นกระบวนการสำคัญที่ไปสามารถต่อยอดในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ได้มากมายนะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์แฟชั่นแอนิเมชันเกมหรือแม้กระทั่ง art toy ที่เราพูดกัน การออกแบบตัวละครเป็นตัวช่วยที่จะสื่อสารถ่ายทอดอารมณ์เรื่องราวนะครับไม่ใช่เพียงผ่านการเล่าเรื่องเพียงอย่างเดียว แต่เป็นตัวกลางที่สามารถสะท้อนอารมณ์ดึงดูดความสนใจและจดจำแล้วก็เป็นตัวแทนของแบรนด์ได้ด้วยนะครับวิวัฒนาการเนี่ยมีมากมาย เราเริ่มต้นจากยุคทองของแอนิเมชันอเมริกาก่อนนะครับยุคนั้นเนี่ยไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยคือ Walt Disney นะครับ Walt Disney เนี่ยสร้าง Mickey Mouse ขึ้นมาในปี 1928 นะครับเป็นการเล่าผ่านการ์ตูนขาวดำนะฮะมีการใส่เสียงในเรื่องเป็นชื่อเรื่องแรกว่า Steamboat Willie นะครับจากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆนะฮะก็มี Snow White มีอะไรพวกนี้นะฮะซึ่ง Snow White กับคนแคระทั้ง 7 ซึ่งออกมาในเวอร์ชันแรกเนี่ยในปี 1937 เนี่ยเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันวาดมือ ที่มีความยาวเป็นเรื่องแรกของดิสนีย์ที่สามารถทำเงินสูงสุดได้ในเวลานั้นนะครับช่วง 1940 ถึง 1970 เนี่ยนะครับก็เป็นช่วงยุคทองของ อุตสาหกรรมการ์ตูน comic เกิดตัวละครซูเปอร์ฮีโร่นะครับโดยปรากฏตัวครั้งแรกใน Action Comics ฉบับที่ 1 เป็นเรื่องราวของซูเปอร์แมนนะครับที่ประสบความสำเร็จจนได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาด้วยนะฮะหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่ยุคที่ทีวีเริ่มมีความสำคัญนะครับเกิดเฟร็ดฟลินสโตนนะเป็นตัวละครที่สะท้อนสังคมชีวิตของอเมริกันชนในยุค 1960 นะครับไม่ใช่สังคมยุคหินจริงๆนะแต่ว่ามีการใช้ยุคหินเป็นตัวแทน แล้วมีการใช้อารมณ์ขัน แล้วก็การประชดเสียดสีนิดนึงนะแสดงทัศนคติและวิถีชีวิตของสังคมในสมัยนั้นนะครับปี 1970 ถึงตอนนี้เป็นยุคทองของอนิเมะมังงะนะครับเป็นยุคที่มังงะและแอนิเมชันได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าการเสนอเนี่ยมันสอดคล้องกับยุคสมัยที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดของญี่ปุ่น และสะท้อนให้เห็นถึงการได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของตะวันตกในด้านแฟชั่น เช่น ตัวละครอย่างเซเลอร์มูนนะครับที่มีการแต่งกายที่โดดเด่น หรือกัปตันซึบาสะที่ปลูกฝังความรักฟุตบอลให้กับเด็กๆ จนเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยก้าวเข้าสู่การเป็นทีมที่น่าจับตามองมากๆทีมหนึ่ง character บนวิดีโอเกมก็เป็นยุคที่ได้รับความนิยมเช่นกันยุคนี้นะเป็นยุคที่ เกมได้รับความนิยมจนเกิด character ที่เป็น iconic นะที่เข้าถึงได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เช่นมาริโอเป็นต้นนะครับมาริโอเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นตัวละครของเกมนะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของบริษัท Nintendo ด้วยนะครับมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างมีหนวดหมวกสีแดงชุดเอี้ยมสีน้ำเงินอะไรเงี้ยนะครับมาริโอถึงทุกวันนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะจุดเริ่มต้นของ Art Toy นะครับก็เป็นเริ่มช่วงหลังๆมานะครับเริ่มเข้าสู่ยุคที่เราเรียกว่า Designer Toy หรือว่า Art Toy นะครับโดยผู้ปลุกกระแสนี้คือศิลปินที่ชื่อว่าไมเคิลเลาศิลปินชาวฮ่องกงนะครับที่ได้ออกแบบของเล่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Graffiti Hip Hop และ Street นะครับออกคอลเลกชันของเล่น Gardener นะฮะหรือว่า Bear Brick นั่นเองที่ผลิตโดย Medicom Toy ซึ่งถือเป็นของเล่นที่ปลุกกระแสน่าสะสม แล้วก็ยังเป็นที่นิยมมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะทุกวันนี้อาจจะมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่า Bear Brick ก็ยังมีคนนิยมอยู่มากทีเดียวนะครับบทความชิ้นนี้เขาก็พยายามจะเสนอว่าการออกแบบ character เพื่อให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันควรจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะอันแรกคือต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับการรู้จักกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างดีเนี่ยนำมาซึ่งความชัดเจนในการออกแบบ แล้วก็การสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภค รวมไปถึงการกำหนดเรื่องราวจุดกำเนิดบทบาทควรมีความชัดเจนด้วยนะครับเพราะจะช่วยให้การนำ character ไปต่อยอดง่ายยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นโทโทโร่นะครับภูตแห่งป่าที่มีลักษณะแมวผสมกระต่ายที่มีความน่ารักนะครับดูเป็นมิตรนะฮะออกแบบให้เข้าถึงคนทุกช่วงวัยสามารถต่อยอดเป็นแอนิเมชันแล้วก็สินค้าต่างๆได้อย่างมากมายเลยนะครับอันที่2ก็คือกำหนดเส้นเรื่องนะครับกำหนดลักษณะนิสัยหรือบุคลิกให้ character ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบอารมณ์ความรู้สึกเป็นฝ่ายดีเป็นฝ่ายร้ายนะฮะเป็นยังไงส่วนนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่าง character และผู้ชมมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างกลับมาที่โทโทโร่เนี่ยซึ่งเป็นผู้ดูแลป่านะครับสิ่งนี้ยังเป็นตัวช่วยเด็กๆมองเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอีกด้วย อันที่ 3 คือลักษณะทั่วๆไปของ character นะครับการกำหนดลักษณะตัวละครถือเป็นเรื่องสำคัญ เช่น ตัวละครเป็นคนหรือสัตว์อายุเท่าไหร่เพศอะไรนะครับเป็นสิ่งที่จินตนาการขึ้นมาทำให้ตัวละครเนี่ยนะครับเข้าถึงง่ายขึ้นอันที่ 4 คือรูปแบบของ character นะครับรูปทรงของ character ทั้งในแบบ 2D และ 3D สีที่ใช้การแต่งกาย ความโค้งมนหุ่นเป็นยังไงเนี่ยจะช่วย character เนี่ยเป็นที่จดจำมากขึ้น เช่น ความโค้งมนความอ้วนความกลมเนี่ยจะให้ความน่ารักและเป็นมิตรนะครับนอกจากนั้นดวงตาสำคัญมากนะครับดวงตาของ character ที่มีส่วนตาดำมากกว่าตาขาวอย่างเงี้ยสมมตินะฮะหรือสร้าง character ให้ดูไม่สมจริงไปเลยเพื่อมีความน่ารักมากขึ้น ก็จะเป็นสิ่งที่บอกได้หมดทั้งสิ้นว่า character นั้นจะมีภาพเป็นยังไงต่อมาก็คือเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมและฉากหลังนะครับ อันนี้เป็นของที่เป็นส่วนประกอบแล้วกันบรรยากาศเพื่อนนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำให้ character นั้นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ การต่อยอดนะฮะทำอะไรได้บ้างโอ้เยอะมากเลยเนาะสามารถเอาไปทำโอ้สินค้าทำรายการทีวีโอ้เยอะแยะนะฮะสารพัดขนมยังได้นะมาพูดถึงแล้วกันว่า licensing company ที่ ใหญ่ๆของโลกนี้มีอะไรบ้างนะครับ licensing company ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น The Walt Disney นะ Walt Disney ก็ที่1นะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วที่ 2 ก็คือ Dotdash Meredith นะครับที่ 3 คือ Authentic Brand Group นะครับที่ 4 คือ Warner ที่ 5 คือ Pokemon นะครับที่ 6 คือ Hasbro ที่ 7 คือ NBC ที่ 8 คือ Mattel ที่ 9 คือ Blue Star และที่ 10 คือ Paramount นะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับ Animation and Film ก็น่าจะมา มานำโด่งนะครับวิดีโอเกมนะฮะแล้วก็พวก comics ต่างๆ พวกนี้นะครับเอาไปทำ advertising ก็ได้ บางตัวละชิ้นอย่างเช่น Kellogg's เขาก็จะมีตัวละครของเขาเช่นเสืออย่างเงี้ยสมัยก่อนเวลาเราเรียกคอนเฟลกเราจะเรียกคอนเฟลกว่าคอนเฟลกเสือนะครับเอาไปทำเป็นแฟชั่นกับ merchandise ก็ได้ยกตัวอย่างนะฮะ character Vivienne ของ Louis Vuitton หรือ Baby Deer Pop ของ Burberry นะฮะก็อันนี้ก็คือไปทำเป็น merchandise แพงเลย ไปทำ VR AR ก็ได้นะครับ ไปทำ toy design ก็ได้นะครับ KAWS อย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะ KAWS เนี่ยล่าสุดไปมีทำ collab กับ AP นะนาฬิกาเนี่ยนะฮะแบบออกมาแบบเท่มากๆอะเป็นนาฬิกาที่แบบสุดๆ แต่แพงแพงมากๆ จาก Character Design สู่การเป็น Designer Toy นะครับปัจจุบันนี้เนี่ย Designer Toy ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มนักสะสมทั้งไทยและต่างประเทศ ด้วยวิธีการนำเสนอที่แตกต่างไป เช่นจำกัดจำนวนการผลิตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับในฮ่องกงญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ Art Toy เติบโตจากของสะสมเฉพาะกลุ่มจนกลายเป็นส่วนสำคัญของศิลปะร่วมสมัย เริ่มเป็นที่รู้จักและสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นผ่านแกลเลอรี่ร้านอาหารการจัดเทศกาลหรืองานที่รวม design toy ไปด้วยกันนะครับอีกทั้งศิลปินและนักออกแบบได้ขยายขอบเขตคุณค่าของมันมากขึ้นด้วย ปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมจากของเล่นจากดีไซเนอร์เริ่มต้นในช่วงกลางยุค 90 นะครับ โดยศิลปินชาวฮ่องกงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเรมอนชอยนะฮะได้สร้างสรรค์ชุดผลงานมีชื่อเสียงอย่างคีขึ้นมานะครับ โดยของเล่นสะสมดังกล่าวนี้มีรูปร่างคล้ายมนุษย์นะครับ แต่มีศีรษะเป็นสัตว์ประหลาดต่างๆ เช่นหมีแมวกระต่ายและลิง เป็นจุดเริ่มต้นของ Art Toy ก็ว่าได้ ในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับไมเคิลลาวเมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วเนี่ยก็ได้เป็นศิลปินฮ่องกงเหมือนกันนำ figure G.I. Joe มาดัดแปลงในแบบของเขาเองนะครับโดยเปลี่ยนหุ่นไวนิลทหารให้กลายเป็นตัวละครฮิปฮอปนะครับจับแต่งตัวด้วยเครื่องประดับแนว street จนกลายเป็นของเล่น Limited Edition ซีรีส์แรกที่เขาสร้างในชื่อว่า Gardener เนี่ยนะครับงานของเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรม street นะฮะแล้วก็ศิลปะพวกกราฟฟิตี้นะครับต่อมาสิ่งนี้ถูกเรียกว่า Urban Vinyl จนกลายเป็นชื่อเรียกที่เราคุ้นเคยอย่าง Art Toy ในปัจจุบัน จุดที่ทำให้เกิดกระแสมากๆ ก็คือคนเริ่มเห็นเริ่มชอบนะครับพิพิธภัณฑ์แกลเลอรี่เริ่มจัดแสดงนะครับแล้วก็นิยามของมันก็เป็นแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นก็มีบริษัทหนึ่งชื่อว่า Medicom Toys ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทแรกๆที่มีการผลักดัน Art Toy และผลิตของเล่นที่ออกแบบโดยศิลปินนะครับทำให้ได้รับความนิยมและถือเป็นของสะสมที่มีราคาแพงเป็น rare item มากนะครับเช่น Kubrick นะครับ Devil Robots นะครับ Bearbrick นะฮะนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกคนหนึ่งที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลยนะฮะทาคาชิมุราคามินะครับที่นำเสนอแนวคิด Super Flat นะฮะที่เป็นการสร้างศิลปินสมัยใหม่ที่ผสานศิลปะญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม เข้ากับวัฒนธรรมป๊อปร่วมสมัยนะฮะทั้งหมดเนี่ยมันคล้ายๆ explode ได้รับความนิยมมากๆนะครับ by the way มุราคามินี่เพิ่งมีคอลเลคชันใหม่กับหลุยส์วิตตองด้วยนะฮะได้ข่าวว่าราคา แรงใช้ได้ทีเดียว สหรัฐอเมริกาก็มีศิลปิน designer toy ที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมอย่างมากนะครับ เช่นแฟรงค์โคชิกศิลปินและนักออกแบบชื่อดังนะครับที่มีบทบาทสำคัญในวงการศิลปะและดนตรีใต้ดินนะครับผลงานของเขาได้รับแรงบันดาลใจ จากการสร้างผลงานวัฒนธรรมป๊อปการ์ตูนการเมืองอะไรแบบนี้เป็นต้น อีกคนนึงชื่อเจมส์จาวิสนะครับคนที่ดังเหมือนกัน KAWS ไม่พูดถึงไม่ได้เลยหรือว่าชื่อจริงก็คือ Brian Donnelly นะครับเป็นศิลปินและนักออกแบบชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงจากผลงานศิลปะและการออกแบบผสมผสานวัฒนธรรมป๊อปและความร่วมสมัยนะครับสำหรับไทยนะฮะวงการ Art Toy ไทยนะครับคนแรกที่ต้องพูดถึงก็คือคุณมดนิสาศรีคำดีนะครับผู้สร้าง Art Toy สุดโด่งดังที่ชื่อว่า Cry Baby ที่อยากจะสื่อว่าน้ำตาไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับศิลปินท่านนี้ผู้สร้าง Cry Baby เนี่ยอยากจะสื่อว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะแสดงด้านสดใสของตนมากกว่าจะร้องไห้และซ่อนความอ่อนแอไว้ไม่ให้ใครเห็นแต่ในความเป็นจริงการร้องไห้ออกมาช่วยระบายความทุกข์ใจได้ไม่น้อยนะครับโดยจุดเริ่มต้นมาจากความสนใจตั้งแต่เด็กของคุณมดเองที่วนเวียนหลงไหลอยู่กับของเล่นศิลปะและงานประดิษฐ์ทำมือจนวันนึงเนี่ยสนใจ Art Toy นะครับและเริ่มลงมือทำอย่างจริงจังปัจจุบันนี้ Art Toy ของเธอเนี่ยได้รับความนิยมมากๆล่าสุดก็เพิ่งมีงานใหญ่เลยนะครับที่สยามเซ็นเตอร์ใช่ไหมฮะเจ๋งมากต้องบอกนะว่าผมชอบมาก Cry Baby นะล่าสุดในปี 2564เนี่ยนะครับก็คุณมดก็ตั้งบริษัทของตัวเองในชื่อว่า Molly Factory นะครับโดยผลิตสินค้าทั้งแบบ mass production และ handmade นะครับซึ่งเป็น craft toy ทำมืออะไรแบบนี้จะต้องผลิตครั้งละไม่กี่ชิ้นแล้วก็เปิดจองแบบเป็นรอบๆไปนะครับสินค้าหมดทันทีทุกครั้งที่เปิดขายนะครับนอกจาก สินค้าที่ดูแลโดยบริษัทแล้วเนี่ยคุณมดก็ยังร่วมกับ Pop Mart ด้วยนะครับผลิตและจัดจำหน่าย Blind Box นะครับต้องบอกว่าเป็นศิลปินไทยคนแรกนะที่ได้เซ็นสัญญากับ Pop Mart นะครับแล้วก็ Cry Baby ก็มีแฟนคลับใหญ่โตมากที่เมืองจีนด้วยนะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นศิลปินที่โดดเด่นมากๆนะฮะในประเทศไทยเขาพูดถึงระบบแกลเลอรี่จุดเริ่มต้นของการสร้างกระแส Art Toy ในประเทศไทยด้วยนะฮะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากระแส Art Toy ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นจากการที่คนเข้าถึงงานผ่านแกลเลอรี่โดยเฉพาะ Trendy Gallery ซึ่งทาง CEA ก็ได้สัมภาษณ์นะฮะคุณจตุรงค์นะครับฮิรันวัทิตนะฮะเพื่อทำความเข้าใจกับเรื่องนี้นะครับผมเล่าแบบสั้นๆแล้วกันเนาะต้องบอกว่าเขาเกิดจากความรักและชอบศิลปะนะครับแล้วก็ต้องการถ่ายทอดความรักแบบเรียบง่ายนะฮะแล้วก็ trendy ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากทำแล้วก็ เขาก็ได้ทำเนี่ยแล้วก็ทำให้วงการ Art Toy เนี่ยในเมืองไทยนะโด่งดังมากขึ้นนะครับส่วน Pop Mart นะ Pop Mart ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะฮะ Pop Mart ก็เป็นบริษัทที่โตเร็วมากๆนะครับรายได้ในปี 2023 เนี่ยของ Pop Mart เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 6,000 ล้านหยวนนะ 5,800 ก็ประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า Pop Mart เนี่ยเขาก็มีทั้ง value chain นะฮะ value chain Pop Mart เป็นอาณาจักร Art Toy ทั้ง value chain นะครับต้นน้ำ Pop Mart มีกระบวนการการเฟ้นหาศิลปินที่มีความโดดเด่นแล้วก็ได้รับความนิยม โดย Pop Mart เองก็มี Pop Design Center ด้วยนะ PDC เป็นการพัฒนาศิลปิน แล้วก็ Pop Mart ก็มองหาศิลปินช่วยพัฒนา character นะครับ ต่อมากลางน้ำก็คือ Pop Mart มีโรงงาน Art Toy ของตัวเอง ปลายน้ำก็คือแน่นอนนะ Pop Mart มีช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์เนาะก็มีเดี๋ยวนี้เราก็เห็น store เยอะมากๆเลยนะครับ มาดูกลุ่มผู้บริโภคดีกว่านะครับ รายงานฉบับนี้ก็บอกว่ากลุ่มผู้บริโภคนะใครบ้างที่ซื้อของพวก Pop Mart อย่างเงี้ยนะครับ 32% เป็นผู้ชาย 68% เป็นผู้หญิงนะครับ อายุนะครับ 10-20 85% นะครับ 20-40 12 แล้วก็ 41-63% นะครับ เหตุผลที่ทำให้คนเลือกกล่องสุ่มนะครับ ความน่ารัก 60% ซื้อให้คนอื่น 27 ซื้อเพราะทำงานแบบ collab กับแบรนด์ 23 ซื้อเพราะความอยากรู้ 18 เป็นของสะสม 18 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทาง CEA เองเนี่ยเขาก็มีนะครับโครงการที่ สร้างรายได้และต่อยอดธุรกิจการสร้าง character ใหม่นะครับหรือว่า Change Visual Art Character นะครับจัดโดย CEA ซึ่งเป็นสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์กรมหาชนนะก็เป็นการรวมตัวนักสร้างสรรค์ character นักวาดภาพประกอบการ์ตูนศิลปินผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ทั่วไปนะครับเพื่ออบรมเชิงลึกนะครับเพื่อพัฒนา character ที่ตอบโจทย์มากขึ้นใครสนใจนี่ติดต่อไปทางนี้ได้เลยนะครับบทสรุปนะฮะก็บอกว่ารายงานฉบับนี้ได้เน้นย้ำถึงการพัฒนาและความสำคัญในการออกแบบ character อุตสาหกรรมนะครับโดยเน้นความสำคัญของการออกแบบที่ช่วยสื่ออารมณ์และเรื่องราวทำให้ character เป็นที่น่าจดจำและเป็นตัวช่วยในการเชื่อมโยงกับผู้บริโภคนะครับรายงานฉบับนี้ยังพูดถึงการเติบโตของตลาด Art Toy กลยุทธ์ทางการตลาดที่ประสบความสำเร็จของบริษัทผู้ผลิตนะครับรวมถึงโมเดลธุรกิจการใช้สิทธิตัวละครการรวม character เข้ากับสินค้าและบริการรวมถึงวัฒนธรรม Art Toy เพื่อที่จะสร้าง character ที่น่าสนใจให้คนที่สนใจเนี่ยนะฮะไปเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในอนาคตได้นะครับ ผู้จัดทำนะครับมีคุณอินพิทักษ์เจริญรัตน์นะครับคุณสิทธิศักดิ์รุ่งเจริญสุขศรีนะครับคุณธนพรมันทิกะแล้วก็คุณอัจฉริยาอ้นหอมนะครับมีหน่วยงานที่ร่วมก็คือ Creative Information Center CIC แล้วก็ Creative Economy Agency CEA นะครับสำนักนายกรัฐมนตรี CEA แล้วก็ TCDC นะครับร่วมกันทำรายงานฉบับนี้ขึ้นมาต้องขอบคุณ นะฮะทาง CEA ด้วยนะครับที่ทำรายงานฉบับนี้ขึ้นมาอย่างที่เรียนไปนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันมาอ่านได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะผมคิดว่าเป็นรายงานที่น่าสนใจมากนะครับมีข้อมูลเยอะมากขอบคุณ CEA อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้วยเนาะเผื่อท่านไหนอยากจะไปดาวน์โหลดนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ก่อนจากการเล่าให้ฟังนิดนึงแหมพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงว่าช่วงนี้มันเป็นอีกอันนึงที่ผมอินผมไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังเท่าไหร่แต่จะเล่าแล้วล่ะก็คือช่วงนี้ผมชอบงานศิลปะมากนะฮะ ผมก็ไปหาดแกลเลอรี่บ่อยมากแล้วก็ มันจะมีกลุ่มใน Facebook ที่เขาเป็นมีศิลปินมาประมูลภาพกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็จะไปประมูลมันได้มาหลายภาพแล้วนะส่วนใหญ่คือเอาไว้ที่ออฟฟิศนะเพราะว่าที่บ้านมันไม่ค่อยมีที่ติดรูปนะฮะก็เลยเอาไว้ที่ออฟฟิศก็รู้สึกว่ามันทำให้พื้นที่นะ มีอะไรขึ้นมาเยอะมากเลยว่าเราผมเดินไปในห้อง ผมมีทั้งที่ตรงโถงทางเดินแล้วก็ในห้อง ตอนเดินไปในห้องตัวเองรู้สึกว่าพอไปดูรูปอย่างเงี้ยนะ happy อ่ะคือผมไม่ได้คิดถึงเรื่องมูลค่าว่าอนาคตมันจะเป็นมีมูลค่าเท่าไหร่นะรูปไหนผมชอบผมก็จะซื้อนะครับแต่มันก็ไม่ได้แพงมากนะพูดจริงๆมันเราก็ดูว่าศิลปินเขาโอ้โหเขาจะทำรูปแต่ละรูปมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ไหมฮะ ก็อยากให้วงการนี้เกี่ยวกับ Art Toy นิดนึงเหมือนกันนะผมว่านะมันก็มีความเกี่ยวกันบ้างอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงแต่ว่าก็อยากให้วงการนี้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.